สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับ ลาวพัฒนาในงวดวันจันทร์ที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่นะย้อนไปดูผลรางวัลในงวดที่ผ่านมากันนิดนึงนะครับ ลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมามันออกสี่ สี่ สาม ศูนย์ สองตัวล่าง เจ็ด สี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาสูตรก็ เอาไปเข้าใน สองตัวบน สามศูนย์ตัวนี้นะครับ วิ่งบนเก้ากับศูนย์ฟันเก้าก็ฟันผิดนะครับมันออกที่เลขศูนย์นะครับ มันออกที่เลขศูนย์แต่ในชุดสามตัว ไม่มีนะครับสี่ สาม ศูนย์มันมีแค่แปด แปด สาม ศูนย์ นะครับ มีแปด สาม ศูนย์กับเจ็ด สาม ศูนย์ไม่มีสี่นะครับ ก็ถือว่า เกือบถูกนะครับ ส่วน สองตัวล่างนะครับก็จับสูตรผิดนะครับ สูตรศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยไม่มานะครับแต่สูตรเจ็ด แปดได้มานะครับอ่าเลขเจ็ดตัวนี้มา ดังนั้นก็จะเข้าเฉพาะ สองตัวบนแต่ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเน้นนะครับผมเป็นเน้นเลขเก้ามันออกเลขศูนย์นะครับ เพราะว่าสูตรสองตัวล่างนะสูตรเข้ามันก็มีนะครับ สูตรสองตัวล่างมันมีสี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามแล้วก็หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้านี่คือมันชนเจ็ด แปดกับหนึ่ง สอง แต่บังเอิญว่าผมไปเลือกสูตรหนึ่ง สองมันก็เลยไม่ถูกนะครับสองตัวล่างมันออกเจ็ด สี่ มันต้องเอาสูตรนี้ มาโยงกับตัวนี้ มันถึงจะถูกนะครับเอาเอาสูตรเจ็ด แปดมาคู่กับสี่ ห้า หก ซึ่งสี่ ห้า หกในตัวนี้มา ส่วนตัวนี้ก็เข้าที่เลขเจ็ด นะครับ ส่วนสูตรบนนี่ก็ มาครบนี่นะครับศูนย์ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยนี่ก็ถูกนะครับแต่ ผมไปเลือกเลขเก้านะครับมันออกเลขศูนย์นะครับ ส่วนเลขสี่ ตัวนี้ไปอยู่หลักร้อยนะครับ เลขสามตัวนี้มาอยู่หลักสิบคือมันใกล้กันมากนะครับระหว่างสาม สี่เนี่ยนะครับสอง สาม สี่เนี่ย ใกล้กันมากดังนั้นก็ หลุดไปสองสูตร หลุดสองสูตรเข้าสามสูตรนะครับ คราวนี้ เราจะมาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ ว่าวันนี้ จะได้เลขอะไรซึ่งในงวดก่อนสูตรสองตัวล่าง ก็เข้านะครับมันออก เจ็ด สี่ตรงนี้ สูตรนี้เนี่ยเข้าที่เลขสี่นะครับผมก็ไม่ได้เลือกเลขสี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ย สูตรเก่าในสูตรที่หนึ่งหลุดไปงวดก่อนแต่งวดถัดมามันกลับมาเข้านะครับ เข้าที่เลขเจ็ด อ่างวดก่อนไม่เข้าแต่งวดนี้เข้านะครับ อ่ามาดูสูตรนี้ก่อนก็ได้นะครับมาดูสูตรนี้ก่อนก็ได้ ว่างวดใหม่มันจะได้เลขอะไรครับ เอาสูตรที่หนึ่งก่อนนะนะครับสูตรที่หนึ่ง สิบบนบวกหน่วยบนสี่ครั้งบวกสิบล่างสามครั้งบวกหน่วยล่างสองครั้งบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสาม เอาสูตรที่หนึ่ง เอาผลรางวัลก็คือสี่ สี่สามศูนย์เจ็ดสี่ ตั้ง ใช้สิบบน หน่วยบนในสี่ครั้ง สิบล่างในสามครั้ง หน่วยล่างในสองครั้ง แล้วบวกสี่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวกสาม ตัวแรก เลขสาม บวกเลขศูนย์ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สองสี่เป็นแปด บวกเลขสี่ เท่ากับ สามบวกยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อ่าบวกอีกแปดได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่ สามสิบหก ได้เลขหกตัวแรกหก อ่าบวกสาม หกบวกสามก็ บวกสามเอาบวกหกนะครับโทษที เอ่อสูตร หก อ่าบวกสามนะครับ สูตรแรกในบวกสาม หกบวกสาม ได้เก้า ดังนั้นสูตรที่หนึ่งในตรงนี้ได้หกเก้า มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี่ เอาผลรางวัล สี่สามศูนย์เจ็ดสี่ ตั้ง ใช้หลักสิบล่าง บวกกันสี่ครั้ง หลักหน่วยล่างในบวกกันเก้าครั้ง บวกสองได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหก อ่าสี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่เก้าสามสิบหก บวกสอง เท่ากับ ยี่สิบแปดในบวกหกได้สามสี่ สามสิบสี่นะครับก็บวกอีกสามสิบเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่ หกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหก ได้เลขหกตัวแรกนะครับสูตร เอ่อบวกหกตัวนี้บวกหก หก บวกหกได้สิบสองได้หกสอง ตัวเลขอาจจะเหมือนกันที่เลขหกนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวที่จะมาไหมถ้าลงมาแนวนี้ ก็จะเป็นเลขหกแต่ถ้ามันขยับไปทางนี้จะเป็นเลขสองนะครับอาจจะจับคู่ได้นะครับ หกหก หกสอง เก้าหก เก้าสองนะครับ ตัวเลขนี้เนี่ยผมจดเอาไว้ก่อนนะครับจะมีหกสอง ตรงนี้เป็นหกเก้า ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะเพราะว่างวดก่อนเข้ามางวดก่อนโน้นหลุดนะครับแต่สูตรนี้ยังเดินอยู่นะครับ เอามาดูสูตรอื่นกันบ้างนะครับ เอามาดูสูตรวิ่งล่างสูตรเก่าที่เข้ายาวมาหลายงวดนะครับใบนี้ก็หลุดไปจากเล่มแล้วนะครับ เข้าที่ เลขสี่ข้างหน้านี้ นะครับ แล้วก็เข้าเลขเจ็ดข้างหลัง เข้าข้างหน้าเข้าข้างหลังนะครับเจ็ดสี่ เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกหกเจ็ดนะครับนี่ฝั่งแรกเนี่ยนะครับ ยาวมานะครับ ก็ถือว่าหลายงวดเหมือนกัน แนวทางในวันนี้ เอาผลรางวัลนะครับ สี่สามศูนย์เจ็ดสี่ตั้ง สูตรนี้จะใช้หลักร้อยบนสองครั้งและบวกหน่วยบนนะครับ สี่บวกสี่นี่ได้แปด แปดบวกศูนย์แล้ว บวกหนึ่ง คงที่เท่ากับเก้า เก้า ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นศูนย์ หนึ่งสอง ก็ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะครับมันก็ เข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองงวดแล้วนะก็เสียวๆว่ามันจะหลุดเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่มันอาจจะไปต่ออีกก็ได้นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งวันนี้ผมว่ามันน่าจะมีนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ หรือมันจะออกข้างหน้าออกข้างหลังเหมือนเดิมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยผมจะจดไว้ก่อนนะเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะว่ามันชนเนาะ สูตรนี้มันจะชน ชนศูนย์หนึ่งนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าตรงกลางมันจะมาไหมงวดก่อนตรงกลางมันก็ไม่มานะครับ มันไปออกหัวออกท้ายอันนี้นะครับออกสี่ออกเจ็ด เอามาดู สูตรอื่นก่อนนะครับสูตรอื่น มาดูวิ่งบนวิ่งบนสูตรเก่าเนี่ยเข้าสามสูตรเลยนะครับ ออกสี่ สี่สามศูนย์เข้าเลขสาม นะครับเลขศูนย์นี่มาอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่งวดเลยนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่ สี่สามศูนย์ เจ็ดสี่ สูตรนี้ใช้สิบบน เลขสามแล้วบวกห้า บวกห้าคงที่เท่ากับ แปด แปดเก้า วันนี้วิ่งบน มีแปด มีเก้า นะครับ สูตรที่สอง สูตรนี้เข้าที่เลขสี่ มาในหลักร้อยนะครับ สี่ สี่สามศูนย์ สูตรนี้หน่วยบนนะครับ คือเลขศูนย์ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งสอง วันนี้มีหนึ่ง มีหนึ่งสอง เพิ่มเข้ามา สูตรที่สาม เก้าศูนย์ เข้าที่เลขศูนย์นะครับ สี่สามศูนย์ เจ็ดสี่ สูตรนี้ใช้หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนนี้เลขสี่ สี่บวกเก้า เท่ากับสิบสาม สามสี่นะครับเอจะมาสามหรือจะมาสี่นะครับ ดังนั้นก็มีสามสี่ ส่วนสูตรอื่นก็ หลุดแล้วนะ มาดูสูตรล่าง นะครับในงวดก่อนสูตรนี้ไม่เข้านะครับ เจ็ดสี่สูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้านะครับ เอาลองดูงวดใหม่นิดนึงนะครับ สี่สามศูนย์ เจ็ดสี่สูตรนี้มันจะใช้หลักสิบล่าง เจ็ด บวกสองบวกสองคงที่นะครับ เจ็ดก็แปดเก้าได้เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง สูตรนี้จะคล้ายๆสูตรที่เข้าเลยนะครับแต่ผมก็จะรอดูก่อนนะว่ามันจะเข้าไหมนะ เนี่ยสูตรที่เข้าก็คือสูตรหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าสูตรนี้ มันออกเจ็ดสี่ เข้าเลขเจ็ด เอามาดูแนวทางงวดใหม่ในวันนี้ สี่สามศูนย์ เจ็ดสี่ สูตรนี้ใช้สิบบนบวกหน่วยบนนะครับนี่สาม บวกศูนย์ แล้วบวกหก บวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์เท่ากับเก้า เก้าเอ่อศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง สูตรนี้เขาจะได้เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับ อันนั้นจะได้เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง สูตรนี้ก็จะชน ชนศูนย์หนึ่ง ดังนั้นสูตรเก่านะครับ ก็มีตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ จะมาทางไหนนะครับ ผมว่าวันนี้ศูนย์หนึ่งนี้น่าจะมีนะครับ สูตรนี้ผมว่าน่าจะน่าจะเข้านะ ศูนย์หนึ่งสูตรนี้ หรือไม่ก็อาจจะมาออกข้างหน้า ข้างหลังเพราะสูตรนี้ข้างหน้าข้างหลังยังไม่ออกนะครับ สูตรนี้ข้างหน้าและข้างหลังยังไม่ออกเห็นไหมครับ มีแต่ออกตรงกลาง มีแต่ออกตรงกลาง นะครับ หรือมันจะมาเหมือนสูตรเก่าก็ไม่ทราบเนาะ นี่ สูตรนี้งวดก่อนก็เข้าข้างหน้าเข้าข้างหลังงวดนี้ก็เก้ากับสองเหมือนกันนะครับนี่ศูนย์หนึ่งเหมือนกันเลย ได้เลขเดียวกันนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง ส่วนสูตรอื่นก็หมดแล้วนะครับ ดังนั้น สูตรใหม่สูตรหนึ่งสองสามนี่ผมยังไม่ได้ลงเนาะ มันจะมีสูตรหนึ่ง จะมีสูตรหนึ่งสองสามอีกสูตรหนึ่ง อันนี้ผมเอาไว้ลงรอบหน้าแล้วกันอันนี้ผมฝากเอาไว้นะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนี้ฝากเอาไว้มันไม่ทันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปเขียนใหม่นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับดังนั้นในวันนี้ สิ่งที่ผมจะมาวิเคราะห์นะครับก็ คาดว่าตัวนี้น่าจะอยู่หลักสิบ อันนี้น่าจะอยู่หลักร้อยอันนี้น่าจะอยู่หลักหน่วยนะครับ ในชุดสามตัวบนเอาสองตัวบนก่อน สองตัวบนนะครับก็จะมี สาม สามแปด สามเก้านะครับ สี่แปดแล้วก็ สี่เก้า มีตัวเน้นอยู่ แค่นี้ นะครับ สามตัวก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้านะครับ หนึ่งสี่แปด หนึ่ง สี่เก้า สองสามแปด สองสามเก้า สองสี่แปด สองสี่เก้า ตัวเน้นมันก็แล้วแต่ใครชอบนะวันนี้ผมชอบเลขสาม ก็ไม่ชอบ ก็อาจจะเป็นสามแปดหรือสามเก้านะครับ ใครชอบเลขสี่ก็สี่แปดสี่เก้าก็ติดเอาไว้มีแค่สี่ชุดเท่านั้นนะ ส่วนสองตัวล่าง ผมคาดว่าเก้าศูนย์หนึ่งนี่น่าจะอยู่ หลักสิบนะครับ เออน่าจะอยู่ อ่าหลักสิบใช่แล้วนะ แต่ผมจะเอาสูตรนี้มาจับคู่สูตรนี้นะครับ พอเก้าศูนย์หนึ่ง กับเก้าศูนย์หนึ่งนี่มันเหมือนกัน นะมันเหมือนกัน ดังนั้นจะได้เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม ก็คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขที่ผมชอบผมชอบเลขสอง นะครับชอบเลขสองแล้วก็เลขศูนย์เนี่ยนะครับมันน่าจะอยู่อยู่ในระยะนี้ แต่ตัวเลขที่น่าสนใจ ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ศูนย์สอง หรือเก้าสองถ้าโยงหน้าโยงหลังนะครับถ้ามันออกหน้าออกหลังในแบบนี้ จะเป็นเก้า สองนะครับ แต่ถ้าศูนย์หนึ่งตรงกลางมาเมื่อไหร่สูตรนี้ถ้าศูนย์หนึ่งตรงกลางมาเมื่อไหร่มันก็จะเป็นศูนย์สอง ศูนย์สองเพราะว่าสูตรบนเราจะมีเลขสองอยู่เห็นไหมครับ สูตรบนตรงนี้จะมีเลขสองอยู่ ก็คาดว่าน่าจะอยู่หลักร้อยนะครับ สองสามแปด สองสามเก้านะครับสองสี่แปด หรือไม่ก็สองสี่เก้า ในชุดสามตัวนะครับ ก็ วิ่งบนนะครับก็มีที่ สามกับสี่ แล้วแต่ใครชอบตัวไหนนะครับแต่ผมฟันสามนะครับ ผมฟันที่เลขสาม มันมีสองตัวมันก็น่าจะมาตัวหนึ่งแหละนะครับถ้าไม่สามก็เป็นสี่ แล้วแต่ว่าใครชอบตัวไหน เอาวิ่งล่าง วิ่งล่างเนี่ย ถ้า ให้ตามก็อยากให้ตามสูตร ศูนย์หนึ่งนะครับ วิ่งล่าง ศูนย์กับหนึ่งถ้าสองตัวนี้ถ้าชอบตัวไหนก็ เอ่อ คือฟันศูนย์นะครับผมผมชอบเลขศูนย์นะ แต่ก็ต้องอ่า อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าคือถ้าศูนย์ไม่มาก็ ก็เป็นเลขสอง มีอยู่สองตัวที่อ่าผมชอบนะ คือไม่ศูนย์ก็สองแต่ฟันศูนย์ไว้นะครับฟันศูนย์ไว้ ถ้าศูนย์มาก็อาจจะคู่ศูนย์สองนะครับถ้าไม่ศูนย์สองก็เก้าสองนะครับ ถ้าตัวเลขมันหนีไปอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ก็จะเป็นเลขเก้า แต่ถ้าสูตรมันยังลงมาอยู่ในแนวตัวกลางนี่นะครับก็จะเป็นเลขศูนย์ทันทีนะครับ จะเป็นศูนย์สอง ส่วนชุดสรุปที่แบบเขียนมือแบบนี้ก็ ดูตามนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับสองตัวบนผมก็ให้วิ่งสามสี่เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับฟันสาม มีสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองนะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับหน่วยมันหน่วยบนนี่มันไล่มาตั้งแต่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองก็เน้นสามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้านะครับ เหมือนกันกับใบนี้เลยนะครับเหมือนกับตัวนี้แหละ ชุดสามตัวก็เหมือนกันครับหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าสองสามแปดสองสามเก้าสองสี่แปดสองสี่เก้า หลักร้อยผมก็ชอบเลขสองนะแต่ผมก็มาล็อกเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าสองสี่แปดเอ่อสองสามแปดสองสามเก้านะครับ สองตัวล่างก็เก้าศูนย์หนึ่งวิ่งศูนย์หนึ่งพันศูนย์เหมือนกันกับตัวนี้เลย นะครับแต่ผมก็ เน้นอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเนาะเมื่อฟันศูนย์ครับแต่ก็ อยากให้เพิ่มเก้าสองไว้สักสักตัวหนึ่งในตัวนี้นะครับ เกิดมันออกข้างหน้าข้างหลังเมื่อไหร่ก็จะเป็น เก้าสองทันทีนะครับมันก็อาจจะเป็นเก้าสองทันที เพราะตัวเลขมัน มีโอกาส จะมาข้างหน้าข้างหลังได้เหมือนกันนะครับนี่ถ้ามันออกข้างหน้าแบบนี้ข้างหลังแบบนี้ก็จะเป็นเก้ากับสองนะครับ ดังนั้นในชุดสรุปก็ มีแค่นี้นะครับ ส่วนยืนยันนอนยันวันนี้ผมฟันสาม ยืนยันที่เลขสามในหลักสิบบนนะครับ คาดว่าจะเป็นสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้า แต่ตัวที่ผมผมชอบนะมันก็น่าจะอยู่ที่สองตัวนี้ไม่สามแปด ไม่สามแปดก็สามเก้านะครับไม่สามแปดก็สามเก้า สองตัวนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้ท่านผู้ชมจะชอบเหมือนผมไหมนะครับ ผมชอบสามแปดหรือสามเก้า นะครับ ถ้าสามตัวนี้มันอยู่ประมาณสอง สองสามแปดนะครับสองสามเก้า นี่นะครับ หวังว่าน่าจะเลือกถูกนะวันนี้นะครับเพราะว่าสูตรบนนี้มัน มันมาตัวหนึ่งนะครับ สามกับ สามกับสี่เนี่ยมันมาตัวหนึ่ง แต่ก็ ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะมันชอบไม่เหมือนกันนะ นี่วิ่งบนตัวนี้ ถ้ามันลงมาในแนวนี้ มันก็จะเป็นเลขสี่ แต่ถ้ามันขยับมาทางนี้จะเป็นเลขสามนะครับไม่รู้จะลงแนวไหนนะครับ อันนี้แล้วแต่ คนชอบเลือกเอาเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายสูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ อยู่ที่ว่าใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอา วันนี้มาดูว่าผมจะเลือกถูกไหมนะครับงวดก่อนโยงไม่ถูกนะงวดก่อนเนี่ยโยงไม่ถูก งวดก่อน ในงวดนี้ เนี่ยก็ตามนี้เลยนะงวดก่อน งวดก่อนสูตรเจ็ดแปด งวดนี้ได้ศูนย์หนึ่งนะครับ งวดงวดก่อนสูตรสี่ห้าหกก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนั่นเองนะครับ ลองเอาสองสูตรนี้โยงใส่กัน นะครับ ก็ได้นะมันก็จะได้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์หนึ่งแต่ผมเอาหนึ่งสองสาม อีกสูตรมาจับใส่นะครับ ใครชอบแนวทาง แบบไหนก็เลือกดูเนาะมันก็คล้ายๆกันแหละแต่สูตรนี้มันจะบอกอวิ่งบน มีอยู่สามสูตรนะครับ อยู่ที่ว่าจะเรียงถูกไหมในงวดนี้ผมยังไม่เปลี่ยนสูตรนะครับแล้วก็ ไม่เพิ่มสูตรใหม่เข้ามานะครับ ผมมั่นใจว่าสามสูตรนี้จะเข้าต่อนะครับ นี่นะครับสูตรแปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยตัวเลขไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่เหมือนกันเลยมันน่าจะอยู่ในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยงวดนี้ อยู่ที่ใคร จะเรียงถูกไหมหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยคือถ้าเรียงถูกเนี่ยมีโอกาสถูกสามตัวตรงนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในแปดชุดนี้นะน่าจะอยู่ในแปดชุดนี้ ถามว่าชอบเยอะที่สุดก็คือชอบสองสามแปด ลองก็สองสามเก้านะครับลองสองสามเก้า ยืนยันนอนยันมานี่ก็แก้ตัวใหม่นะครับ เลือกบางครั้งก็เลือกไม่ถูกนะยืนยันมันมีสองตัวก็เลือก ตัวเดียวก็มันเลือกไม่ถูกนะครับ อ่ะก็จบไปนะครับ ยืนยันนะครับ ยืนยันนอนยันวันนี้ลาวพัฒนาที่เลขสาม ในชุดสี่เอ่อ สองตัวบนที่มีสี่ชุดนี้นะครับ ท่านผู้ชมต้องติดสี่แปด สี่เก้าไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมผมขีดไว้สามแปด สามเก้า ก็เอาแต่สามแปด สามเก้านะครับเกิดไปออกสี่แปด สี่เก้านี่ยุ่งนะครับเพราะว่ามันมีสามกับสี่มันมีตัวหนึ่งเลยที่จะมานะครับแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ มันน่าจะมาคู่กันกับแปดกับเก้านี่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ